สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มากินข้าวแลงนำกัน เอา สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ลาบหมูแม่
พี่น้อง ลาบหมูนะครับ
เฮ็ดแขนๆ นี่บ่บ่มีน้ำเด้
ครับ เย็นวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน อีหยังล่ะเจ๊บัดเนี่ย
อันนี้ซุปหน่อไม้ ยายเราเขียนมาส่งซุปเรียบร้อยแล้ว
ตกลงปลาบ่ได้ทอด
บ่ตัว บ่าวเฒ่าว่ามันจะบ่เบิด
<laughs> มันหลายแม่พี่น้อง บ่มีไผกินได้เจ๊ปลา
บ่เนาะแม่
ตาเบิ่ง ตาเบิ่งตาลาบหมูนี่ท่านผู้ชม เอา
ลาบหมูอันแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
มาท่านผู้ชมมา ได้กินลาบหมูนำกันท่านผู้ชม เอามาท่านผู้ชม ลาบหมู เอากินเจ๊นะครับ เบิ่งผักท่านผู้ชม
ของเขาไม่เจ๊เนี่ย
ผักเต็มถาด
อุ๊ย แซ่บแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ลาบหมูเป็นอันนุ่มๆ นี่
เอาคือมีไอ้บักโม่นำเลยเจ๊
เดี๋ยวไว้กินกับข้าว คันบ่อยากกิน คัน
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจะกินหลายเด้บักโม่น่ะ น้ำตาลหลาย
แม่นอยู่
แต่ว่าบ่าวเฒ่ากินหลายเด้พี่น้อง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่แหละ บ่าวเฒ่ามื้อนี้
ข้าวเหนียวดำ
แม่น
มาท่านผู้ชมมา เอาเจ๊ ลาบหมูพี่น้องมื้อนี้ ลาบหมูกับซุปนี่ไหม
นี่นะผักกาดหินบ้านเฮาแซ่บเด้
ซุปหน่อไม้ ผักกาดหินบ้านเฮา มื้อนั้นผมว่าจะมากินกับป่นอยู่
แม่น
กินป่น ป่นจักมื้อก็จะแซ่บเนาะเจ๊เนาะ
นี่อยู่ซื้อปลาทูไปแล้ว
ป่นปลาทู มากินข้าวแลงก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมนะครับผม แม่นครศรีนะพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำเจ๊
แซ่บ
นะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอาเพิ่นว่าลงให้เอฟซีในเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวจังไปฟังไปเบิ่งนำกันนะครับ แม่นครศรีนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะพี่น้อง มากินข้าวนำกันก่อน
แซ่บ
คุณนะครับ มื้อนี้ลาบหมู เจ๊แล้วเฮ็ดได้ทุกเมนู
เปลี่ยนปั๊บ
ปลาเราก็เต็มหม้ออยู่ เราจะทอด เพราะว่ากินดูแล้วไหม ย่านเจ๊ทอดแล้วบ่มีไผกินนี่พี่น้อง
เฮาเฮ็ดปลา
เสียดาย แม่นว่าแต่เฮ็ดปลาราดพริกไม่เจ๊นะครับ กินกับข้าวสวย เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนท่านผู้ชมนะครับ มากินข้าวแลงนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับ แม่นครศรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดินดีพี่น้อง ผู้ใดบ่มักกะเบิ่งไว้ก่อนนะครับ เพิ่นว่าอยากให้บ่าวเฒ่าถูกนั่นแหละเพิ่นว่า <laughs> เอา เดี๋ยวจะลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง กินข้าวก่อนครับ เอาครับท่านผู้ชมนะครับ ไปบ้านนำกันพี่น้อง กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผม คืนวันที่ 25 กรกฎาคม 67 พี่น้องนะครับ อยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม กินข้าวแลงนะครับท่านผู้ชม จะพาไปรับชมครับ แม่นครศรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ แม่เพิ่นว่าลงเลยบ่าวเฒ่านะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ เดินดีมาหลายงวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดนี้แม่เพิ่นเลยอยากให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีนะครับ ท่านใดยังท่านได้มั่นใจก็เบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ ก็หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอาเข้าบ้านนำกันนะครับ มื้อนี้เป็นสีเงียบๆ บรรยากาศนะพี่น้อง บ่มีลมนะครับ ฝนจะตกบ่คืนนี้ <laughs> เข้าบ้านนำกันนะครับผม <coughs> มื้ออื่นก็จะพาเดินทางนะครับท่านผู้ชม มื้ออื่นจะพาเดินทางนะครับ เอาผลไม้เก้าอย่างนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แวะตลาดมาแล้วได้แปดอย่างนะครับ ขาดมะพร้าวนะครับ มื้ออื่นก็จะหาแวะซื้อมะพร้าวนะครับผม ก็จะครบเก้าอย่างนะครับ ไปไหว้ปู่ปะขาวใต้ต้นโพธิ์ใหญ่นะพี่น้อง ได้บอกปู่เพิ่นไว้แล้วนะครับ จะได้โชคบ่ได้โชค บ่าวเฒ่าก็จะไปไหว้เพิ่นนะครับท่านผู้ชม ไปขอโชคนำเพิ่นอีกนะ พรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวจะไปนำกัน สาธุบุญกับเอฟซีนะครับ เพิ่นฝากบ่าวเฒ่าทำบุญนะครับ ซื้อผลไม้นำนะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะครับ เหลือก็บ่าวเฒ่าก็จะไปซื้อน้ำถวายแต่ละวัดนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าบ้าน เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะพี่น้อง นี่แหละครับ อยู่หน้าบ้าน ต้นไม้ก็งามอยู่ท่านผู้ชม ต้นนี้ทนแดดดี ต้นไทรนะครับ ไทรคอมแพคพี่น้อง ต้นนี้ต้นไทร ไทรคอมแพคนะครับ ไปซื้อมาแต่พู้นทางบ้านดุงพี่น้อง ซื้อร้านเพิ่นซื้อร้านหยังบ่าวเฒ่าจำบ่ได้ <laughs> เพิ่นก็เป็นเอฟซีบ่าวเฒ่านี่แหละ ทั้งไปบ้านดุงไหมพี่น้อง จำซื้อร้านเพิ่นบ่ได้นะครับ ไปพ้อคุณแม่ แม่เพิ่นว่าเป็นเอฟซีบ่าวเฒ่านี่ละว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผม ร้านเพิ่นต้นไม้หลายท่านผู้ชม เป็นร้านใหญ่นะครับ บ่าวเฒ่าจำซื้อร้านแม่เพิ่นบ่ได้ เอาเข้าไปฟังนำกันนะครับผม ผู้ใดแวะไปทางบ้านดุงนะครับ ไปเบิ่งได้ มีอยู่ร้านเดียวพี่น้อง ร้านบักใหญ่ ร้านขายพันธุ์ไม้งาม จำซื้อร้านเพิ่นบ่ได้นะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จำได้แล้วพี่น้องนะครับ ร้านต้นไม้นะครับ อยู่ทางบ้านดุงนะครับ ชื่อว่าร้าน ถ้าจำบ่ผิด จันทร์กระจ่างพันไม้งาม นี่แหละพี่น้อง แวะไปชมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม้ประดับนะครับ ไม้ตกแต่ง ต้นไม้ประดับ ต้นไม้ตกแต่ง มีหมด ร้านใหญ่พี่น้องนะครับ เจ้าของเพิ่นก็ใจดีนะครับ ลูกสาวเพิ่นน่าจะเป็นเจ้าของนะครับ ไปเมื่อนั้นไปพ้อแม่เพิ่นพร้อมนะครับ แม่เพิ่นว่าก็เป็นเอฟซีบ่าวเฒ่านะครับ ก็สั่งนำเพิ่นสามต้นนี่แหละครับผม ต้นไทรคอมเพล็กซ์นะครับ เพิ่นก็ลดให้ เพิ่นใจดีเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แวะไปชมได้นะครับ ผู้ใดหาไม้ประดับหรือต้นไม้นะครับ หรือดอกไม้ มีหมดร้านใหญ่ เอานะครับ แม่นครศรีพี่น้องส่งมาให้แล้วนะครับ แม่เพิ่นว่าอยากให้บ่าวเฒ่านะครับ เอาลงให้ บ่าวเฒ่าจะลงให้เอฟซีนะครับ เพื่อผู้เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ เดินดีพี่น้องนะครับ งวดเข้ากะเข้า มีเข้ามีหลุด ของแม่นครศรีก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าตลอด แต่ว่างวดนี้นะครับ จะลงให้เอฟซีแฟนคลับทางช่องนะครับ แม่เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ส่งมาให้วันนี้แหละตอนเย็นๆ คลิปนี้จะลงให้นะครับ ลงให้เช้าวันที่ 26 ด้วยพี่น้องเด้อ จะลงให้เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง แม่นครศรีนะครับผม งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 แม่ให้เด่นบนมานะครับ วิ่งเด่น 2 กับ 3 นะครับผม วิ่งบนเด่นบน 2 กับ 3 <coughs> นะครับ แม่ให้สามตัวมาสองหางนะครับ <coughs> แม่ให้สามตัวมาสองหาง เอาท่านผู้ชมชัดบ่ <laughs> ปรับมุม <laughs> ปรับให้ชัดพี่น้อง <coughs> แม่ให้มาสามตัว 739 ครับ 739 แล้วก็ 852 นะครับผม 852 นะครับ 852 นี่ก็หา 852 นี่ตรงกับป้านนทบุรีนะ ป้านนทบุรีให้ 825 <coughs> นะครับ สองตัวแม่ตัดให้มาคือ 39 37 39 37 นะครับ หลัก 2 20 29 นะครับ เอ้า แต่ว่าชุด 52 แม่เพิ่นคือบ่ตัดให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แบบนี้นะครับ ชุดล่าง ล่างเด่น 5 กับ 0 5 กับ 0 นะครับ โอ้ ล่าง แม่เพิ่นให้มา 52 65 นะครับผม หลัก 5 คือ 52 กับ 65 หลัก 0 06 09 01 นะครับ <coughs> หลัก 0 ให้มาสามคู่นะครับท่านผู้ชม เอา ตัวเด่นแม่เพิ่นบ่ได้บอกมานะครับ ตัวเน้นตัวเด่นแม่ไม่ได้บอกมานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม แต่ว่าแม่ให้มาแล้ว ชุดบนล่างนะครับ บนวิ่ง 2 กับ 3 นะครับผม สามตัวให้ 739 นะครับ แล้วก็ 852 สองตัวแม่ตัดมาให้นะครับ แม่นครศรีตัดให้คือ 39 37 นะครับ หลัก 2 คือ 20 20 29 พี่น้อง <laughs> นะครับ วิ่งล่างนะครับ เด่น 5 กับ 0 นะครับ หลัก 5 52 65 หลัก 0 06 09 10 เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม หน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ แม่นครศรีพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าวันนี้แหละครับผม นี่นะครับเนาะ เห็นชัดบ่ล่ะ <laughs> บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้แล้วนะครับ เอามาเบิ่งนำกัน นี่ครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ สามตัวนะครับ 739 นะครับ 852 นะครับ แม่เพิ่นจะเด่นชุดนี้แหละครับผม 739 นะครับ วิ่งบนวิ่ง 2 กับ 3 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เด่น 2 กับ 3 นะครับ ครับ สองตัวนะครับ 39 37 ท่านผู้ชมนะครับ หลักสองคือ 20 29 นะครับ หลักสาม 39 37 นะครับ 852 แม่เพิ่นบ่ได้ตัดให้เด้อพี่น้องเด้อนะ ผู้ใดมัก 52 ก็ตัดเอาชุดนี้นะครับท่านผู้ชม วิ่งล่าง 5 กับ 0 นะครับ หลัก 5 52 56 หลัก 0 06 09 01 นะครับท่านผู้ชม นี่ ชุดที่แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ เอาเบิ่งพี่นะครับ จังตัวใหญ่ แล้วพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง แม่นครศรีนะครับ ลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เพื่อได้โชคได้หมานนะครับ กับเขามาเดินดีอยู่พี่น้องนะครับ งวดหลุดก็มีนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดเข้าก็เข้าตรงๆ งวดหลุดก็หลุดพี่น้อง แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ หาถูกใจ หาผู้ใดชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะพี่น้อง เอาครับผม นะครับผม แม่เพิ่นบ่สะดวกพี่น้อง ธรรมดาจะโทรหาแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นบ่สะดวก เพิ่นก็ว่าลงเลยนะครับ เอาลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเลยนะครับผม นะครับ ก็จะลงให้เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับ <coughs> อิ่มเข่านะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ มื้ออื่นพาไปเอาบุญนำกันพี่น้องนะครับ วันที่ 26 นี่แหละครับผมนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะไปถวายผลไม้พี่น้องเก้าอย่างนะครับ ปู่ปะขาวใต้ต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าพ่อเมืองลาวเพิ่นว่าปู่เพิ่นนี่ชอบผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นไปเอาบุญนำกันนะครับ ไปขอโชคนำปู่เพิ่นนำนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ให้โชคให้หมาน แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ